ครับสวัสดีครับผมหนุ่ม พูลสวัสดิ์ พุ่มไชยนะครับ ก็มีบทเพลงเพิ่งจะเขียนเสร็จเมื่อเมื่อกี้เองนะครับ เวลาอัดกีตาร์แล้วมันเสียงไม่ค่อยได้ยินนะครับ ก็เลยอยากจะลอง ร้องสดๆดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะใส่ทำนอง ใส่ คอร์ดกีตาร์อะไรนะครับ เดี๋ยวมาเล่นลองดูนะครับนี่ลองดูนะครับผม ในยามที่หลายคน พักผ่อน ในยามที่หลายคนนั้นนอนหลับฝันดี ในยามที่หลายคนท่องเที่ยวราตรี แต่ว่าฉันตอนนี้ ต้องลง กรีดยาง ทำงานในยามที่หลายคนพักผ่อน กว่าจะได้หลับนอน ก็ปาไปตอนเที่ยงวัน จะทำไงได้ สิ่งนี้คือหน้าที่ฉัน ทำกันมานมนาน ตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายาย ชีวิตคนตัดยาง ตัดกันเป็นวันเป็นคืน ตั้งแต่ดึกดื่นเสร็จก็ตอนรุ่งสาง แม่ยามเสร็จฝนตกลงมา ราดถ้วยน้ำยาง ก็เป็นอันว่า คืนนี้เราทำงานเหนื่อยฟรี คนตัดยางจะมีใครเล่าเข้าใจ ไม่ใช่คนโตคนใหญ่ มีเกียรติในสังคมชาติชน ตัดยางแทบตายแม้ราคาถูกแต่ก็ต้องจำทน เพราะเราเป็นคนจนอยู่ตามวิถีชนของคนตัดยาง ชีวิตคนตัดยางตัดกันเป็นวันเป็นคืน ตั้งแต่ดึกดื่นเสร็จก็ตอนรุ่งสาง ไม่ยามเสร็จฝนตกลงมา ราดถ้วยน้ำยางก็เป็นอันว่า คืนนี้เราทำงานเหนื่อยฟรี คนตัดยางจะมีใครเล่าเข้าใจ ไม่ใช่คนโตคนใหญ่ มีเกียรติในสังคมชั้นชน ตัดยางแทบตายแม้ราคาถูกแต่ก็ต้องจำทนเพราะเราเป็นคนจน อยู่ตามวิถีชนของคนตัดยาง เพราะเราเป็นคนจนอยู่ตามวิถีชน ของคนตัดยาง วิถีชนคนตัดยางนะครับผมเขียนสดๆเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวก็ จะเอาไปใส่คอร์สแล้วก็